นี่เป็นภาพที่นายวุฒินันท์โททุโย เจ้าของไร่ดวงเด่นฟาร์ม บ้านโพนงาม ตำบลโพนงาม อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ได้สาธิตการทำข้าวโพดหมักเกลือ เพื่อใช้สำหรับเลี้ยงโคกระบือ เพื่อช่วยลดต้นทุนในการซื้อหัวอาหาร แถมช่วยให้โคนั้นสามารถเจริญเติบโตได้ดีนายวุฒินันท์โททุโย เจ้าของไร่ดวงเด่นฟาร์ม บ้านโพนงาม บอกว่าการทำข้าวโพดหมักเกลือ เป็นการถนอมอาหารเพื่อใช้สำหรับเลี้ยงสัตว์ก็คือโคกระบือในช่วงที่หญ้าขาดแคลน หรือช่วยให้เกษตรกรนั้นลดต้นทุนในการเลี้ยงโคขุนในช่วงอาหารสัตว์แพง ส่วนการทำข้าวโพดหมักเกลือก็ไม่ยาก เริ่มแรกนำต้นข้าวโพดสดมาเข้าเครื่องบดสับให้เป็นชิ้นเล็กๆประมาณ ห้าสิบ กิโลกรัมหรือ หนึ่งถัง สองร้อย ลิตร ต่อเกลือเม็ด หนึ่งจุดสอง กิโลกรัม ซึ่งการหมักในถังนั้นต้องคำนวณแบ่งเป็น สี่ ชั้นก็คือชั้นแรกทำการโรยเกลือลงไปในถังก่อนประมาณ ศูนย์จุดสาม กิโลกรัม จากนั้นนำข้าวโพดที่บดใส่ลงไปตามด้วยเกลือ ศูนย์จุดสาม กิโลกรัม และทับด้วยข้าวโพดบดทำเป็นชั้นๆจนครบ สี่ ชั้น จากนั้นก็ปิดฝาให้สนิทไม่ให้อากาศเข้าหรือหากไม่มีถังหมักก็สามารถหมักในถุงได้เช่นกัน โดยนำข้าวโพดบดที่ทำการผสมเกลือตามสูตรมาใส่ลงไปในถุงพลาสติกที่ซ้อนทับด้วยกระสอบอีกชั้น ต่อมาก็นำเครื่องดูดฝุ่นมาดูดเอาอากาศที่อยู่ในถุงออก หรือเป็นการบรรจุแบบสุญญากาศมัดปากถุงให้แน่น ไม่ให้อากาศนั้นเข้าได้ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ข้าวโพดหมักเน่าเสีย ซึ่งใช้เวลาในการหมักประมาณ สิบถึงสิบสี่ วัน ก็สามารถนำมาเลี้ยงโคกระบือได้แล้วโดยนายวุฒินันท์บอกต่ออีกว่า ความรู้ในการทำข้าวโพดหมักเกลือ ตนเคยทำงานที่กรมปศุสัตว์มาก่อน และตนเองได้ไปศึกษาตามสถานที่ต่างๆ ที่มีการอบรมเกี่ยวกับการทำอาหารสัตว์ และได้นำประสบการณ์ความรู้มาทดลองทำด้วยตนเอง ลองผิดลองถูก จนได้สูตรอาหารเลี้ยงสัตว์ที่ลงตัว และสามารถเก็บไว้สำหรับเลี้ยงสัตว์ได้นานเป็นปี ที่มีกลิ่นหอมชวนรับประทาน และก็มีคุณค่าทางอาหาร และเป็นที่ยอมรับของเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ จนสามารถผลิตจำหน่ายให้กับทางกลุ่มผู้เลี้ยงโคกระบือในหลายอำเภอ และในจังหวัดใกล้เคียงในราคากระสอบละ ห้าสิบ บาท และก็ขึ้นอยู่กับระยะทางที่จะไปส่งด้วย ซึ่งข้าวโพดหมักเกลือก็เป็นอาหารสัตว์ที่มีประโยชน์ ช่วยเสริมสร้างน้ำนมให้กับโคแม่พันธุ์ มีผิวพรรณและก็ขนที่สวยงาม ช่วยบำรุงโคกระบือให้มีสุขภาพดีโตไวมากกว่าการเลี้ยงด้วยหญ้าสดครับ
เห็นเห็นว่าเรามีการเฮ็ดอาหารสัตว์
ครับ
เป็นเป็นสูตรสูตรหมักเกลือเนาะ
อันนี้ของผมสูตรข้าวโพดมักเกลือครับผม
มีวิธีการเฮ็ดจั่งใดครับ
วิธีการเฮ็ดนะครับเขาก็จะ เตรียมเตรียมข้าวโพดนะครับ
ครับ
ข้าวโพดสดเนี่ยแหละครับผมต้นข้าวโพด
อืมเป็นเป็นต้นข้าวโพด
ครับเป็นต้นข้าวโพดครับ เฮาก็ อ่าให้ลูกกุ้มปลูกให้ครับผม
ครับ
ครับลูกกุ้มปลูกให้แล้วก็เฮาก็เอามาสับบด
อืม
จังถังนี่เนาะถังนี่มันสิได้ห้าสิบกิโลครับ
ครับ
ห้าสิบกิโลนี่แต่ว่าเฮาก็สิแบ่ง เป็นสี่ชั้น
อืมสี่ชั้น
เฮ็ดเป็นครับชั้นละสิบสองโลครึ่ง
ครับ
ครับสิบสองโลครึ่ง
ก็คือเราเอาเข้าเครื่องบดให้มันละเอียดก่อนแม่นบ่
เอา แม่นครับเนี่ยครับเฮาก็เอาเครื่องบดให้ละเอียดก่อนครับ
อ๋อครับ บัดบัดบัดนี้ก่อนก่อนสิเอาลงถังนี่เราเฮ็ดจั่งใดครับนี่
ก่อนจะลงถังเฮาก็ ชั่งก่อนครับ
อืม
ชั่งก่อน อ่า ชั่งให้ ได้สิบสองโลครึ่งเฮาก็เอามาเท
ครับ
เทใส่ถังพอได้เทใส่แล้ว เฮาก็เหยียบครับเหยียบไล่อากาศให้มันแน่นเพื่อที่บ่ให้มันเสีย ครับแล้วเฮาก็ห้อยเกลือ
อืม ใช้เป็นชั้น
แม่นครับเกลือห้าสิบโลเนี่ยเฮาจะใส่เกลืออยู่
อ๋อ
โลนึงกับอีกสองขีด
อืมครับ
ครับแต่ว่าโรยเป็นสั้นครับเฮาเตรียมเกลือไว้แล้ว
ครับ
อ่าสั้นที่สองเฮาก็เฮ็ดคือเก่าล่ะครับ
อืม
เอา ข้าวโพดมาเทใส่ถังคือเก่า
ครับ
สิบสองโลครึ่งเฮาเฮ็ด จนกว่ามันได้ ห้าสิบกิโลครับ
ครับ
เพราะถ้าได้ห้าสิบกิโลแล้วคือเฮาต้องปิดฝาให้มันแน่นครับ
อืมครับ
เพื่อที่บ่ให้อากาศมันเข้าอันนี้เขาเรียกว่าการถนอมอาหาร
ครับ
เฮากับปิดฝาให้แน่นคันฝา คันปิดบ่แน่นอากาศเข้านี่มันก็สิเป็นเชื้อราครับ
อืม
เชื้อราแต่ถามว่ามัน มันเน่าหมดบ่ มันบ่เน่าหมดถังครับมันก็สิมันก็สิเน่าเฉพาะเทิงเฮาก็สิเอาซุ่มย่วงเทิงที่มันเป็นเชื้อรานี่
ครับ
ออกครับ
อืม
ข้างล่างนี่มันก็ บ่เป็นมันก็สามารถให้งัวกินได้คือเก่า
อืมครับครับ
ครับแต่ว่าที่สำคัญนี่คือ อากาศอย่าให้เขาได้แล้วเฮาต้องไล่อากาศให้แน่นๆ ถ้าอากาศเขาได้นี่ เปอร์เซ็นต์ที่ข้าวโพดที่เฮาเอามาหมักนี่มันจะเสีย
ครับ
ครับมันจะเน่าเลยแหละครับ
ครับครับ
ให้งัวกินกับสุขภาพบ่ดีครับผม
อืมครับ
ครับ
เห็นเห็นว่าถังถังนี้นี่ เรานี่ใช้เวลาหมักหมักโดนปานใดครับนี่
ทั้งนี้ถ้านาแล้งสิบมื้อก็สามารถให้งัวกินได้แล้วครับแต่ว่าถ้าอากาศมันเย็นหรือพวกหน้าหนาวก็สิบสี่มื้อครับ
อืม ครับ
ก็คือโดยเฉลี่ยก็คือสิบถึงสิบสี่วัน
ครับ
สามารถเอามาให้วัวกินได้เลยครับ
ครับ
ครับ
ห้าห้าสิบกิโลกิโลนี่ต่องัวจักโตครับนี่ถังหนึ่ง
ครับ ถังหนึ่งนี่ผมจะใส่เลี้ยงงัวอยู่เสาแรงครับ เสาแรงต่องัว สิบโต
สิบตัว
ครับ
อืมครับ
สิบโต ถ้าเกิดพี่น้องที่ต้นทุนหน่อยนะครับเนาะต้นทุนหน่อยที่ลองเฮ็ดเบิ่งใหม่ๆต้นทุนหน่อยนี่เฮาก็ใส่กระสอบก็ได้แต่ว่าเฮาต้องมีถุงใส่ใน
ครับ อืม ครับ
ถุงพลาสติกใส่ในเพื่อที่สิ บ่ให้มันรั่วไหมครับ
ครับ
ถ้าเราใส่ถุงปุ๋ยจั่งซี้นี่คือเปอร์เซ็นต์ที่มันรั่วแล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่อากาศเข้าได้สูง เราต้องมีถุงใส่ในถุงพลาสติกครับ
อืม ใส่ในเที่ยหนึ่ง
ครับใส่อีกเทื่อนึง
แล้วแล้วก็ แล้วก็ซ้อนอีกใส่ถุงกระสอบ
ครับ ใส่ถุงกระสอบอีกเทื่อนึง
ครับ
แต่ว่าพอถ้าเราได้แล้วคือเราต้องใส่เครื่องดูดอากาศนะครับ
อืม
ไล่อากาศออกให้หมดครับผม
ครับ
แล้วก็มัดเลยครับมัดปากถุงแล้วเราก็เอามา
อืม
ทิ่มไว้ครับทิ่มทิ่มไว้ สิบมื้อถึงสิบสี่มื้อแหละครับก็เฮ็ดแบบจังเอาเฮ็ดใส่ถังเลยนะครับ
ครับ
ก็สามารถให้งัว กินได้เลยครับผม
ครับ
ครับเราก็มาผสมอาหารให้งัวกินได้เลยครับ
ครับ
เพราะว่าข้าวโพดหมักนี่ ที่ผมเลี้ยงงัวมาเนี่ยเนาะ มันจะ อ้วนเร็วกว่าเข้าให้มันกินหญ้าสดครับ
ครับ
ครับ
ครับข้าวข้าวโพดหมักเรานี่สามารถเก็บไว้โดนได้ประมาณเท่าใดครับนี่
ของผมที่ผมเคยเฮ็ดมานะครับผมเก็บได้ เกือบเป็นปีมานี่ครับ
อืม ครับ
หกเดือนเจ็ดเดือนผมเคยลองเอาทิ่มไว้บางครั้งแปดเก้าเดือนก็ เอามากอ่ะมันก็ยังใช้ได้คือเก่าไหมครับ
ครับ
ครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะให้เกินหกเดือนแหละครับเพราะว่า
อืม
คุณค่าทางอาหารมันก็จะลดลดลงนะครับ
ครับ
ครับ
เราเราเอาไปให้นี่เราได้เอาไปผสมฟางผสมหยังบ่ครับหรือให้กินไปเลย
อ่าผมก็จะผสมอาหารครับผสมพวกอาหารข้นไหมครับ
ครับ
พวกห้ำแล้วก็พวกอาหารข้นพวกมันไหมครับมันเส้นมันหยังครับ
อืมครับ
ครับ ผสมแต่ว่าถ้าถามว่าให้มันกินโดยที่บ่ต้องผสมได้บ่ก็ได้คือกันครับ
อืม
เพราะว่าตามฟาร์มใหญ่เขาก็เทให้มันกินเลยก็ได้ครับ มันสิมีกลิ่นหอมนี่ครับนี่
อืม
เนี่ยครับกลิ่นมันสิหอมแล้วก็มันชวนให้ให้กินไหมครับผม
อ๋อ ครับ
งัวหรือควายมาดมแล้วมันก็สิมีกลิ่นหอมชวนให้งัวกินครับ
ครับ
ผมสังเกตมันแล้วกินแล้วมันสิมันสิอิ่มดนไหม
อืม
ครับอิ่มดน ไอ้ คุณค่าทางอาหารมันก็สิหลายหลายกับพวกหญ้า
สูตรก็คือสูตรสูตรนี้สามารถเฮ็ดได้ทุกคนเลยแม่นบ่ครับพวก
สาม สูตรนี้สามารถเฮ็ดได้ทุกคนครับ เฮ็ดได้ง่ายๆครับ
อืม
ครับผม แต่ว่าถ้า พี่น้องผู้ใดสนใจอยากมาเรียนรู้ ก็เข้ามา คือมาเรียนรู้มาปรึกษากันได้ครับผม
ครับ
ครับมาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ครับ
อืม ครับ
ครับผม
เอาเอาความรู้ความรู้เราในการเฮ็ด
ครับ
ข้าวโพดหมักนี่เราเรามีความรู้มาจากไสครับ ก่อนก่อนจะมาเฮ็ดนี่
ผมเคยไปอบรมมาหลายหม่องครับผม
ครับ
ผมก็ อ่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ผมไปอบรมมานะครับกับกับกับมาเฮ็ด
อืม
กับมาลองผิดลองถูกอยู่ หลายรอบครับ
ครับ
กว่าสิได้สูตรที่มันลงโตนี่ก็ ก็ ใช้ เวลาอยู่ระยะหนึ่งครับผม
ครับ
ครับเพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดบ่เป็นมันก็จะเสียไหมครับผม
อ๋อ ครับ
ครับครับ
แต่ แต่ตอนนี้คือการทดลองประสบผลสำเร็จแล้ว
ตอนนี้การทดลองของผมประสบผลสำเร็จแล้วครับเพราะผมเฮ็ดมาหลายปีแล้ว
อืมครับ เห็น เห็น เห็นว่ามีทาง ทาง อั่น ฟาร์มเรามีการขายพวกอาหารหมัก พวกข้าวโพดหมักนี่เนาะ
แม่นครับผม
ครับ ๆ
ผมก็ได้ส่งให้กลุ่มเครือข่ายที่เลี้ยงงัวขุนแล้วก็เลี้ยงควายครับผม
ครับ
ครับผมก็จะส่งให้เครือข่ายและ
อืม
อ่าหลายอำเภอครับผม
ครับ
ครับผมครับ
ครับ เรา เราขายจั่งใดครับนี่
ผมขายถ้าเป็นข้าวโพดถ้าเป็นข้าวโพดสดผมจะขายอยู่ถุงหนึ่งสี่สิบบาทครับ
ครับ
ถ้าปั้นสดๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นข้าวโพดมักเนี่ยผมจะขายถุงหนึ่งอยู่ห้าสิบบาทครับ
ครับ ครับ
กะแล้วแต่ระยะทางครับผมแล้วแต่ระยะทางขนส่งพร้อมครับ
อืมครับ อืม ครับ
คันใกล้กะสี่สิบห้าบาทจังซี่ผมก็ส่งให้ได้ครับ
ครับ
ครับคันไกลกะก็คือเต็มที่กะผมส่งให้บ่เกินหกสิบบาทครับ
อืมครับ
ครับผมคันระยะทางไกลๆนะครับผม
อืมครับ
ครับ
ๆ
แต่ว่าผมก็ขายในเฉพาะโซนของสารคามกาฬสินธุ์ขอนแก่นเฮาก็ก็บ่บ่พอต่อความต้องการของพี่น้องเกษตรกรไหมครับ
อืม ครับครับ
ครับ
ครับ ข้าวโพดหมักเรานี่ เวลาเราไป เอาไปให้งัวกินนี่ มัน มันดีจั่งใดต่องัวเราครับ
จังที่ผมเลี้ยงเนาะ
ครับผม
ผมว่าพวกงัวแม่ลูกอ่อนนี่มันจะน้ำนมหลายไหมครับ
อืมสร้างน้ำนมนำ
ครับน้ำแมนครับผมน้ำน้ำน้ำนมนี่มันจะหลายครับแล้วก็งัวผิวพรรณมันจะดีไหมครับ
ครับ
ครับงัวผิวพรรณขนนี่มันจะเหลี่ยมครับแล้วก็สุขภาพงัวก็ดีพร้อมครับ
อืม อ๋อ
สีมันก็จะดีครับที่ที่ผมเลี้ยงนี่สีสีจากที่ซื้อมาเป็นสีมนมนเป็นขนย้องๆนี่มากินตัวนี้ก็มันสิเปลี่ยนขนได้ไหมครับ
อ๋อ
ขนนี่มันจะลนครับขนตอนแรกผมเห็นกินผมมันตกใจขนง่วงมันคือลนบัดนี้ก็เลยมาลองเบิ่งโอ้มันก็เลยเป็นมันคิดว่ามันน่าจะเป็นน้ำตัวข้าวโพดผมว่ามันมันสิทายขนเพราะถ้าขนไหม้ขึ้นมานี่ขนมันจะเหลี่ยมเลยเด้ครับ
อ๋อ ครับ
ครับ
อ๋อ บำรุง บำรุงหนัง
บำรุง
บำรุงขนนำอ๋อครับๆ
ครับ ครับเพราะว่าในในโตต้นข้าวโพดเนี่ยมันก็จะมีฟักแอร์มันพร้อมนะครับเนาะ
อืมครับๆ
มันจะมีฟักแอร์แล้วก็จะมีเม็ดข้าวโพดน้ำพร้อมครับ
ครับอ๋อ
ครับ
ตัวนั้นก็ช่วยบำรุงอีก
แมนแมนครับผมผมว่ามันซอยบำรุงน้ำนมนะครับ
ครับ
ครับ
ครับ ครับ หาก หากมีผู้สนใจอยากเข้ามาศึกษาเรียนรู้ หรือ หรืออยากจะได้สั่งพวกข้าวโพดหมักไปให้งัวกินให้
ครับ ครับ
ใช้ในปศุสัตว์ สามารถติดต่อได้จั่งใดครับ
ครับ สามารถติดต่อได้นะครับดวงเด่นฟาร์มนะครับ
ครับ
เบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ แปด เก้าครับ
ครับ
โทรเข้ามาปรึกษาหรือก็มาคุยกันได้ครับสอบถามราคากันได้
ครับ
ครับแล้วแต่ระยะทางขนส่งครับผม
อืม ครับ
ครับ
ส สถานที่ตั้ง ตั้งอยู่ไสครับนี่
สถานที่ตั้งตั้งอยู่ สองร้อยห้าสิบแปด หมู่ที่หนึ่งบ้านพลงามตำบลพลงามอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ